เอวัม,มีสุตังเอกังสมย,ยังภะควาภารานะสียังวิหารติอิสิปัตเนมิคทาเยตาตะโคภควาปัญจวัคคิเยพิกุวามันเตสิเทวเม,มพิกเวอันตาปะพาชิเตนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามะสุขลลิกานุโยโคหิโนคัมโม โพธุชะนิโกอนาริโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตตะกีละมะฐานุโยโคทุโขอนาริโยอัตอนัตถะสันหิตโตเอเตเตภิกขเวอุโปเตอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปะท,ะท,ะท,ะทะาตถาคะ เตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียะนะกรณีอุปสมายะอภินยะสัมมาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกาตมะจะสาภิกขเวมัชฌีมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียะนะกรณีอุปสมายะอภินยะะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอักขังคิโกมาโคเสยยทีทังสัมาทิฏิสัมาสังกโปสัมมาวาจาสัมากรรมโตสัมาชีโวสัมมาวายโมสัมาสติสัมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณอะภิสัมพุทธาจักขูกรณียานกรณีอุปสมายะภิญญาะสม โธทายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจชาติปีทุกขาชาราปิทุกขามารนปิทุกขังโสกบปริทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโกทุโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปีชังนาราภะติตามปีทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาตุขา อิทังโขปณะภิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภะวิกานันทิราคาสาะสหะคาตาตาตะาตตพินันทินีเสยยะถีทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหา อิทงองังโขปนะพิกเขเวทุกขะนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอสเสสะวิราคะนิรโรโคจาโคปตินิสักโคมุติอะนรารโยอีทงองังโขปนะพิกเขเวทุกขะนิโรคธามินีปติภาฏาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอะทางคิโกมคโขเสรยะติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมียพิงกเวปุ่มเพอนานนสุเตสุทังเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวินชาอุทปาธิอารมณ์โวอุทปาธิตังโคปนิทางทุก ตังขวทุกปานิทางทุกขังอริยศาสังปรินเยยยันติเมพิงเวปุ่มเพอนานนุนสุเตสุธะเมสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวินชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิตังโคปานิทางทุก ขัางอริยศาสตร์จังปริญญาญาติเมียพิคเวปุ่มเทอนนนุนสุเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวินชาอุทปาทิอารวโกอุทปาทิทางทวงคสมุทธโยอริยศสตร์จันติเมียพิคเวปุ่มเพอนนนุนสุเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานัง อุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิตังโคอบณิตังตัวกสมุทายโยอริยสัจจังปะหะตาปันติเมผิงคะเวปุปเตอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิอิตัง ตังหัวปานิทางทวงคาสมุทะโยอาริยสัจังปะเฮนันติเมพิฆเวปุมเพอานันุนสุเตสุตหเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมณ์วอุทปาทิตาทวงคาสมุทะโยอาริยสาจันติเมพิงฆเวปุมเพอนันุนสุเตสุตหเมสุจักคุงอุทปาทิยานัง อุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอารวงโกอุตตปาทิตังโคมะนิทังตัวกานิโละตัวคัตอริยสัจจัง สาชิกาตันตาพันติเมียพิงเขวปุมเพอนันุนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมกอุทปาธิตังข้วปานิทังทุขนิโรธวะอริยสัจจังสัจิกาติ สันติเมพิกเขเวปุ่มเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอารวณวอุทปาธิอิทังตัวการณรูคตามิเนมบัติปัาอริยสันติเมพิงขเวปุ่มเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุง อุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชฌาอุตตปาทิอารุโกอุตตปาทิตังโคบานิทังทวงกันิลวะกัตามินิปฏิปทาอริยสัจจังปาตาพันติเมียภิกขเวปุ่มเทอานนโนสุเตสุทามเีสุจั อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารวง์กลัวอุตปาทิตังข้อมณีทังทุขันิโรขัตถามิเนยปฏิปทาอริยสัจจภาวติตันติเมพิกขเวปุบเพอานันุสุเตยสุธเมสุจักคุงอุทปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชฌาอุทปาทิอารมณ์โาอุทปาทิยาวกินติเมพิกขเวอิเมสุจตตัวสุอริรยัสเจสุเอวันติปาวติตังทวัตสาการังยถาผัวตังยานาัสานังนาสุวิสุทังอโหสินเนวตาวหังพิกขเว สัตเววะเกียรติเกีสมาระเกียสัพพรมมเกียรตสัมมณพระมณิชาปชาญาสัเทวามนุนสายานุนตารังสัมมาสัมผูทิงอภิสัมพูนธาปัจจัญญาสิงยะตัวจักขัวเมียเผยขเวออีเมียสุจตัวสุริยสัจเจสุเอวันติปริวาตังทวาดสาการังยถาภูตัง ญาณทานสานังวิสุทธิสุวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิกขเวสเทวเกียรโขเกียสมาระเกียรสพรมมะเกียสาสมณพระมณิยาปชาญาสเทวมนุสายานุนตารังสัมมาสัมผูติอภิสัมพุทธปัจัญญาสิงญาณจะปนเมธาสานังอุปัอุทปาธิ อากุปปาเมวิมุติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธมาวจะปะคะวะอันตัมนาปัญจวะคกียบิขุภะคะวัตัวภาสีตังอภินันตุงอิมานสัมมันจัปนาเวยาการนัตสมิงปัญญาณเม มาเนีอาญาสามันตัวโกนทานยาสวิหารชังวิตมารังธรรมจากุงอุทปาทิยางิีจิสมุทายธรรมมงสาพันตังนิโรธธรรมมานติปวาติเตะจะภะวตาธรรมจากเกียุมมาเทวาสาธรรมนุนสาเวสุงเอตัมบางวตาภารา นาสียงอิติปะัตะเนียมิงคทายะอนุนตารังธรรมจากังบาวันติตังอปะติวัติยังสมาาเนียพรามณะพามเนียนาวาเทเววามาเรีนาวาพรามุนาวาเกณจิวาลวงกสิมินตีภุมมานังเทวานางสัทถังสุตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสานธรรมนุนสาเวสุงจะตุมมหาราชิกานางเทวานางสาถังสุตวาตาวติงสาเทวาสาธรรมนุนสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสาถังสุตวายาวาเทวาสาธรรมนุนสาเวสุงยาวานางเทวานางสาถังสุตวาตุสิตาเทวาสาธรรมนุนสาเวสุง ตูสิตานางเทวานางสาตถังสุตวานิมมานารติเทวาสาธมนุนสาเวสุงนิมมานารตีนางเทวานางสาธถังสุตวาปารนิมมิตวสวัตตีเทวาสาธมนุนสาเวสุงปารณิมมิตวสวัตตีนางเทวานางสาธถังสุตวาพระมยิกาเทวาสาธถมนุนสาเวสุง เอตัมมักวตาภานาราสิยังอิติปัตเนมิคทาเยหานุตารังธรรมจักังบวติตังอปติวติยังสัมมะเนียนาวาพระมเนียนวาเทเววามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวารุกัสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะ พัมมะโรกาสะโทอาภุคชิอายันจัทสาสหสีโลกทธาตุสุสังกรรมปิสัมปกรรปิสัมปเวทิอปมาโนโอลาโลอภาโซโลเกปาตุระหัวสิอติกรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัจขโวภะคะวา อุทานังอุธาเนสีอัญญาสิวทโพโคนธัญโญอัญญาสิวทโพโคนธัญโญติอิติหิทังอายสะมันโตโคนธัญยสะอัญยาโคนธัญโญเอทวามานังอโหสีติ อิติปิโสมะกะวะระหังสัมมาสัมพุทตัววิจารณะสัมปันโนสุขตัวลหังกิทูวานุตารวันบริสัทธามสาลทิสันธาเทวมนุสานังพุทโตะะกะวาติสวาคาตัวมะกะวะตาธรรมโม သံသေတိကောငာလိကောဟိပန်စီကောဝမနိကောပဉ္စတံဝေတိတာဖို့ဝိညူဟိယတိသုပတိပန္နဝမင်္ဂဝတသာဝက సంఘ ောဣစုပတိပန္နော ปะกวะตัวสาวกสังโฆสามีทิปฏิปันโนปะกวะตัวสาวกสังโฆยาทีทางจันดาลิปุริสะยุคานิอัตสปุริสปุงคาระเอสะปะกวะตัวสาวกสังโฆอาหุเนโยอาบ่าวเนโยทักิเนโยอัญชลีการณิโยอนุนดารังบุญยาเขตังโลกันสติย จินนามันีบิยังมันตังยสังดาสังกวนังอุปสรรติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปปุตานจะมหาราชาตวังมังโพสัตุนวธีปังกาเรเทวสุปเสธที่กินจิเทโวเยสากัวปัดจังตาสมิงกินเนวธาตาปิยังการตังสารีปุนตัวประวันตุเมสิทธิลาภชนะนะเยมะนีจินดาปิปิยังจะทะนังสับ ไยชนะเบงชนะบียงมามาสังก,กัตาวาปุณดารัตนตนังโอสถทางอุตมังวะรังอิตังเจวมะนุนสานงังปุณนะเตเจนะโสตินานาสารตุปาทาวาสาเพทุขขาวมุมมะสเมนตุเต สังฆตตวะธรรมารัตานังอวสตถังอุตมังวรังปะลิลาหูปะสมานังธรรมะเตเชนะโสตินานาสารตุปาทวาสะเบปยาบูปะสมินตุเตยสังฆตตวะสังฆารัตานังอวสตถังอุตมังวรังอาหุเนยังบาอุเนยังสังฆเตเจนะโสตินานาสารตุปาทวาสะเปโรคาบูปะสมินตุเตย อิทิวิโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโตวินชาจารณะสัมปันโนสุขตัวลวงวิทุอนุนตารวบุริสธรรมสาลติสัตเทาวมนุสานังบุตโตภะคะวะติสวาขาตัวมังกวาตาธรรมว สันเตติโกอังกาลิโกะเอไอปันติโกะอุอมะนาเยโกะปัญจันตังเวติตาปวิทยุเฮติติสุปติปันโนะมังกาวัตวสาวกัสังฆอุชุปติปันโนะมังกาวัตวสาวกสังขวะยาเยปติปันโนะมังกาวัตวสาวกสังขวะสามีจิปติปันโนะมังกาวัตวสาวกสังขวะสามิจติปังจานตาาิปุริสังขวานิอิปติปนุวะมังคาราเอสังขวมติปังกาวัตวสาวกสังขวะสาหุเนยโยมา เาวนืโยอาทังขิเนโยอัญจลริงอรัิโยะนนตรังบุญญาเขตังโลกันส์ตีจินนามณียบียงมันตังยะสังตาสังอุปสรนติสิเนหังมาตาบิตาวะอวระหังปะพวนตานจะมหาราชาตาวังมังโพสสนตุนุติปังกาเรเทวสุโปเสธิกินจิเทวเยสักวาบะชังทานสมิงกินเนวาทัต อาบียงการตังสาลีปุตฑัวปวันตุเมสิติราภันชนะนเยมณีจินดาภิยังจัดทะนางสัพเพจยนะบาหัวนะภิยังมามาสังกัรตว่าพุทธารันตานังอวสัถังอุตมังวรังยิตังเทวมนุนสานังพุนตเตเจนะโสรตินานาสันตุปาทวัสะเปทุกขาวุมสมินตุเตยสากาตว่าทำมาแลตว โอสถังอุตมังวะรังปาริลาหูมัสมนังธรรมเตียเจนะโสตินานาสานตุปาทวาสัพเทพยาบูมัสเมินตุเตียสังกาตวาสังกรัตานังอวสถังอุตมังวรังอาหูเนยังบาหูเนยังสังเกเตียเจนะโสตินานาสานตุปาทวาสัพเพโรคาบูมัสเมินตุเตีย อิทิปิโสภะกวาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปันโนสุกตัวโลหกวิทูวานุนดาวุบุริสตธรรมสาลติสตาเทวมนุสานังพุทโอะภะกวาติสวะตาตัวบังกวาตาธรรมโมสันเทินติโกะกาลิโกะหิปันติโกะอวามนายโกะปัญจตังเอติตาปัวิญโยยิยติสุปฏิปันโนะบังกวาตัวสาวังกัสังโกะมุจุปฏิปันโน ภักควัตถวสาวกสังขวายาทปฏิปันโนะภักควัตถวสาวกสังขวามีทิปฏิปันโนะภักควัตถวสาวกสังขวายติถังจันตาลิปุริสัยุคานิอันทปุริสปุคาราเอสภักะวัตถวสาวกสังขวาหุเนยโยปาหุเนยโยอันทงกิเนยโยอัญจลริงการเนยวาโนนตระรังปุญญาเขตังโลกันสติ จินดามณีวียังมันตังยสังทาสังโพนังอุปสรรติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปพวนตาญมหาราชตัตวังมังปัวสานตุนวัทีปังกาเรเทโวสุโพเทสิกินจิเทโวเยสะปัวปัจชังทาสมิงกินเนวาทัตตาปิยังการตังสาลีปุนตัวภาวนตุเมติติลาพังชนานะเยมะนีจินดาปิ ปียังจะทนังสาเปชนะบังหัชนะปียังมามาสังกาตวาพุนตระนังโอสถังอุตมังวรังตังเทวมนุสานังพูนตะเตเจนะโสตินานาสานตุปาตวาสาเปทุขาวูมะสเมนตุเตยสังกาตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังบาลีลาหัวบาสัมมานังธรรมตะเตเจนะโสตินานาสานตุปาตวา สัพเพวยาวนวาสมิญตุเตสร้างการตวสังกาลตนังอสถังอุตะบ่าวะอาหุ่นยังบาวหุ่นยังสังกะเตชะนะโสทินานะสันตุปาทวาสัพเพโรคาวนมาสมนตุเต ชยานสนากรตาพุทธาเชตวังมารังสวานังจตุสัจจาสัพังรัสังเยปีวิงสูนาราสภานันหังการาทโยพุทธาทวิสตินายการสเปปติฏฐามัยหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสตปฏิทิโตมัยหังผู้ตัธรรมโมทวิโรจนสังโฆปฏิทิโตมัยหังอุเรสภักขุณากโรหะทายเมนุรุโตสาริผู้ตัวจตักกีเนโกนทันยปิติภาคัสสิงห์โมคาราโนจวัมะเกทักกีเนสาวเนมัยหังอาสุงันันทาราหูโลกัสเปาจะมหานาโมภาสุงวมุโสตะเกเกสโตปิติภาคัสสิงห์สุโรยุวะปะพังกรรโโโโโนนนนนิิิิิสสสสวััมมปปพตุุงค และกสโธเทโลมาเฮสีจิตวาทัพอโสมมหังวันทนีนิจังปฏิทาสิกุณากโลปูโนอังคุลิมาโรจ่าอุปาลินันทสิวรีเทราบัญญายเมชาตานาราเตติระกามามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตศีติมหาเทราชิตาวันโตชินนรสากเชลันตาสิเดเตชินะอังคมังเคสุสัติตาเลรัตตานังปุระโตอาศิทักขินิเมตตะสุดกังท้ชะกังปัจจะโตอาศิวาเมอังคุลิมาระกังขันธโมละปาริตันจ่าตานาติเยสุดกังอังกาเสชนันนานาสีเสสาปากาลสันิตาจินานาวรสสััังงยุตตตตตตตาาาาาาาปปกกลวิิ สัญญะตาภาัยรัชตุปัทวาอาเสสาวิณยังยินตุอนันตะทีนาเตยสาวะสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชาเดชินะปัญฉลามะจัมหิวิหารันตังมหิเตเลสัทธาปาริตุมังสปเพ,พเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมณโตสุกุโตสุรักโขชินานุภาวินาชิตุปัทโวตัมมานุภาวินาชิตายสังโกสังขานุภาวินาชิตันตรายุสัตตมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญจเจเลเต พาหุงสหันสัมพินิมมดตาสาวุทันตังคลีเมฆลังอุติตะขัวละเสนะมารังธานาติธรรมวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตอจะสาภาวตุเมจะยมังครานิมาลาติเลกาพปิยุตยินาสามราติงโวรัมปนาละวกรรมกรมทันนยายขัง ขันเตีสุทันนาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตีจะทราบภาวะตุเมชยมังคารานิตุนาลาคิลิงกัจวัลังอติมันตภูตตาตาวังคิจังกมเสนีวาสุตาลุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยจะทราบภาวตุเมชยมังคารานิกาตา โอเิตะคังครมติหาสะสุทารุณันตังทาวันติโยนนปะทถังคุริมารวันตังอิทิปิสังกะตมโนชิตาวามุนินโทตันเตจะซาปวัตุเตจะยมังคารานิการตาวาอุตตะตาวานักันดมุทารังอิวะคาปิณิยาจินยจทุนนวะจนังทนากายะมาเช สันเตนะโซะมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจะทาบพวตุเมจยมังคารานิกันดาวานการธมุทารังอิวะคัมมินิยาจินสัจจังวิหายามติสัจกวาทเกียตุงวาธาพิโรอปิตมานังติอันทพัวตังปัญญาปฏีปจาริโตชิตวามุนินโทตันเตจะทาบพวตุเมชยมังคารานิ นันโทปานันทะบุจักังวิบุธังมหิถิงปุณเตนะเทระบุจเกนะธรรมาปยันโตอิทธุปเตสวิตินะชิตวามุนินโตตันเตจะทราบวัตุเมกายมังคะรานิทวงกาหะทนติบุจเกนสุทันนาหะถังพลัมมังวิสุทธิชุติมินนิบกาพิธานังญาณงกเตนวิตินะชิตวามุนินโตตันเตจะทราบวัตุเตกาย มังคารานิเยตาปิพุนทัชยามังการานาคาตาโยวาจโนดินันติเนสารเตมตันเดหิตาวานเนง์โวิวิธานิจุปันทวานิโมกังสุกังอธิกเมยนาโรสะปัญญยมหากาลุนิกวานาทวิตายสัมบวานินัง ปาเรตวาบารมีสัพพาปตัวสัพโวทิมูตตะมังเอเตนะสัจวันเทนะหัวตุเตยยมังคารังชัยยันตัว หัวทิยาโมเลสังกยานังนันติวัตโนเอวะตวังวิทยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตาบาลังเกสีเสวะทวิปปะเลอภิเสเกสัพปุตตานังอาคาปัตโตะบัมโมทติสุนาัาตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหติตังสุกโนสุโมตโตยโสยิกตังพรัมจาริสุวัะหัง กินังกายกรรม,มังวาจากรรม,มังบาทางกินังบทางกินังมนกรรม,มังวัน,นทีเยเปบทางกินาปาทางกินานิกตาตะวานารพันตานเทปาทากกินภาวนตุสาพมังกะรังลางันตุสาปเทวตาสาพพุณธา นุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสาพระมังกราลัขันตุสาพระเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุตนนเตพระวันตุสาพะมังกรางลักขันตุสาพระเทวตาสาพระสังคานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนภวันตุปูชิตาโสถิงกรโรนเตาวิหารมันทะเลเถลาจมัชชิมานณวกาจะปิกขัวสาลามิกาธานปฏิตาอุปสกาทาคามิจะเทสานิขะมาจะอินสารา สัปปานพุตาตุสุขิตาภวันตุเตยชะลาผู้ชาเยบิจบอาาาะอันตสัมภวาสังเสธชาตานวะอัตโวปาป,ปานิกานินญ,ญานิกงังธรรม,มวรางปติจเตยสัพเพปิทุงกาสาการโณตุสังขยังทาตุจิลังสตงังธรรมโมเม,มธัม มาจัทาราจ่าปุขาสังโโหตุสมามโควะอัตถายาจ่หิตายาจะอัมเหราคาตุสามธรรมโมสับเพรปิธรรมะจาริโนอุทิงสามปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวนที่เตมปะสันนาหนตุสับเพรปิปานิโนะปุถะสาสเสนย สัมมาทาลังบาเวชันตัวกาเรเทโวะปวัตสูตรวุธิภาวายาสตางสมิทังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจจอัตราชังนิจังลคันตุสพพะทะลักลาขั้นตีปุตตะกังเอวังธรรมราชาโนระชังลาขันตุสพพะทะ ถุกคปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโสตุสัพเพมิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมปตังพุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสาพะสัมปติสิทธิยาทานังถ้าทันตุสัทธายสีลังลาขันตุสาพะตาภาวนาพิรตาโหนตุขันชันตุเทวตาคตา สัพเพเทวามรปรมปตตาปเจกานันจะยังพลังอร,รหันตานันจะเตเจนะละขันธามิสัพปะโสโหนตุสัพพังสุมังาฆังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังาฆังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตัง โหนตูสัพพังสูมังค์รังรักขันตูสัพปเทวตาสัพพระสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิลันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงทั้งสิ้นทั้งทางโลกและทางนำทางธรรมขอถวยเทพพญดาทั้งหลายโปรดจง อนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอ,อํานวยอวยพรให้วัตถุมงคลปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวปูห8สตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่3สิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ